กันครับไทย แม้ว่าจะมี9คนก็ตามครับฟรีคิกครับ ดุสิตกับธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลครับยืนอยู่ ใกล้ๆบอลทั้งคู่ครับดุสิตไหลธวัชชัยยิงเลยครับโอ้ตรงตาข่ายครับโอ้ไทยชนะครับเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายครับโอ้โหไทยชนะครับโอ้เยี่ยมมากครับผ่านไป5 นาทีครึ่งครับโอ้ golden goal golden goal ครับไทยชนะครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับเชียร์เกาหลีใต้ตกรอบครับโอ้โห คงจะสะใจแฟนทั้งประเทศเลยครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับโอ้โห ทำได้จริงๆครับไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับใครว่าปาฏิหาริย์ไม่มีก็ ไม่ได้แล้วนะครับเกาหลีใต้แพ้ไทยครับโอ้โห ไทยชนะครับไทยชนะ2-1หลังจากเกมในช่วงทดเวลาผ่านไปเพียงแค่5 นาทีเศษเกาหลีใต้ร้องไห้ครับไทย9คนเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายได้ครับเรามาดูกันอีกครั้งครับลูกนี้ธวัชชัยดำรงออกตระกูลนะครับ จากฟรีคิกที่ดุสิตเคลียร์มาธวัชชัยยิงโอ้โหไม่มีลูกไหนจะงดงามที่สุดเท่าลูกนี้อีกแล้วครับ นี่ครับจากระยะ ประมาณเกือบ30 หลานะครับเพราะว่ามุมนั้นมาคอย โอ้โหเยี่ยมจริงๆครับลูกยิงของธวัชชัยลูกนี้ สุดยอดครับสุดยอดคิมบุกจิหมดสิทธิ์นะครับบอลเสียบใต้คานเข้าไปโอ้โห เยี่ยมครับไทยธวัชชัยดำรงออกตระกูลครับลงไปแล้วเป็น super sub เป็นฮีโร่ครับลงไปในช่วง ก่อนหมดเวลา7 นาทีครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับมานี่คุณถั่วแระเชิญยิ้มครับเชียร์ลีดเดอร์คนหนึ่งของไทยไทยเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายครับมาเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงครับ9คนครับชนะเกาหลีใต้ที่มี11คนได้ ผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกมา4สมัยครับเกาหลีใต้แพ้ไทยในวันนี้ทั้งนั้นที่ไทยมี9คนเท่านั้นครับ เยี่ยมครับเรียวธวัชชัยไปจับไม้จับมือแสดงความยินดีกับแฟนๆเอาธงไทยมาโบกเลยครับ โอ้โหนี่คือวันอันยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยครับ ไม่ว่าในรอบ4ทีมสุดท้ายไทยจะทำได้แค่ไหนนะครับจะเป็นแชมป์เป็นรองแชมป์อันดับ3หรืออันดับ4นี่คือวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ โอ้โหนี่ครับและฮีโร่ครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ไทย2เกาหลีใต้1ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับใครไม่ได้ดูเกมนี้ถือว่า พลาดอย่างร้ายแรงเลยนะครับโอ้โห ว่านี่ครับ นี่เป็นเกมที่ถือได้ว่าปาฏิหาริย์สุดยอดครับไทยมี9คนครับชนะเกาหลีใต้ในช่วงต่อเวลาครับตามกฎโกลเด้นโกหลังจากผ่านไปประมาณ5นาทีเศษเกือบ6นาทีครับ นี่แหละครับอย่างที่เรียนท่านผู้ชมนะครับปาฏิหาริย์ก็มีจริงได้เหมือนกันครับ และไทยชนะครับ โอ้โหเกาหลีใต้ ต้องไป นั่งซับน้ำตากันแล้วครับ11คนแต่แพ้ไทยครับ สุดยอดจริงๆครับ ขุนพลนักเตะไทยในวันนี้ ยิ่งใหญ่ครับกองเชียร์เกาหลีใต้ยืนตะลึงครับกำลังยืนงงอยู่ว่าลูกยิงของธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนั้นเข้าไปได้ยังไงคิมบุงจินายทวารที่ผ่านศึกฟุตบอลโลกฟรองซ์98มาแล้วนะครับหมดสิทธิ์ครับ โอ้นี่เลยครับลูกทีเด็ดครับดูกันอีกครั้งครับดูกันเป็น10รอบ100รอบก็คงไม่มีใครเบื่อครับตอนนี้ นี่ครับฟรีคิกของ ไทยนะครับดูสิทธิ์เคลียร์มาธวัชชัยยิง เยี่ยมมากครับ สุดยอดจริงๆครับลูกนี้น่าจะเป็นประตูที่สุดยอดที่สุดในชีวิตของธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูล วันที่เขายิงโอมานก็ยิงได้สวยแล้วนะครับแต่ลูกนี้ไม่มีอะไรจะเทียมเท่าแล้วครับเกาหลีใต้ตกรอบครับก็คงจะต้องย้ำกันดังๆอีกครั้งนะครับเกาหลีใต้11คนแพ้ไทย9คนครับถูกเคลียร์ตกรอบ8ทีมสุดท้ายฟุตบอลเอเชียนเกมส์ไทย9คนเอาชนะเกาหลีใต้ที่มี11คนไปได้ครับ2-1ยอดเยี่ยมมากครับขุนพลนักเตะทีมชาติไทย ตอนนี้บรรดาแฟนๆพยายามที่จะกรูกันลงไปในสนามนะครับเจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยรวมทั้งสุนัขตำรวจด้วยครับก็ต้องมาตรึงกำลังเอาไว้ คือนักแฟนๆนั้นอยากจะลงไปแสดงความยินดีกับนักเตะในสนามเหมือนกับที่เคยทำได้มาตลอดนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ฟุตบอลของไทยเราบางทีที่จัดแข่งในประเทศนี่แฟนๆวิ่งกันลงไปกลางสนามกันเต็มไปหมดแต่นี่เป็นระดับอินเตอร์ครับเป็นฟุตบอลเอเชียนเกมส์ขุนพลนักเตะไทยทุกคนครับ วิ่งแล้วก็โบกธงไตรรงค์ทีมชาติไทยครับไปรอบๆสนามครับเพื่อให้แฟนๆนั้นได้ดีใจกันอย่างสุดๆครับ ย้ำอีกครั้งครับทีมชาติไทย2เกาหลีใต้1โอ้โห ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับ เยี่ยมจริงๆครับทีมไทยทั้งประตูแรกจากเกียรติศักดิ์เสนาเมืองคนที่กล้องจับอยู่นี่ครับ และประตูชัยจากธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ผู้บรรยายอาจจะเสียงหลงไปหน่อยนะครับในช่วงที่ทีมชาติไทยยิงเข้าแต่ผมเชื่อว่าใครได้มีโอกาสมาตะเบงอยู่ตรงนี้ก็คงจะต้องพยายามตะเบงให้สุดเสียงเหมือนกันเลยครับเพราะว่าเป็นช่วงที่น่าดีใจที่สุดสำหรับวงการฟุตบอลของไทยเราครับแม่และตอนนี้เสียงเพลงแชมเปี้ยนเอเชียนเกมส์ดังกระหึ่มขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้โหแฟนๆก็ได้เริงร่ากันเต็มที่ครับ ไม่ว่าคู่ที่2ในราชมังคลากีฬาสถาน ระหว่างคูเวตกับกาตาร์จะออกมาอย่างไรแฟนๆก็ไม่สนใจครับสนใจลูกนี้อย่างเดียวครับนี่ครับฟรีคิกของธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับจากที่ดุสิตเคลียร์มาให้ เยี่ยมเหลือเกินนะครับลูกนี้ระยะนั้นกว่า 25 หลาเล็กน้อยเสียบใต้คานเข้าไปคิมบุงจิหมดสิทธิ์ครับ นี่ครับลูกยิงของธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับ และตอนนี้บรรยากาศในราชมังคลากีฬาสถานนั้นโอ้โห สุขสดชื่นสมหวังจริงๆครับ ยิ่งกว่าไทยได้แชมป์เอเชียนเกมส์มั้งครับเนี่ย นี่ครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับฮีโร่ของไทยตอนนี้นักเตะไทยครับก็วิ่งมารอบๆสนามครับเยี่ยมจริงๆครับนักเตะไทยเราในวันนี้ โอ้โหเหลือ9ขุนพลเชื่อว่าจะต้องมีการตีข่าวกระจายไปทั่วโลก คือผลเอเชียนเกมส์นี้ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือกีฬาทุกประเภทนะครับก็ต้องมีการตีข่าวไปทั่วโลกแต่รับรองว่าข่าวนี้ดังกระหึ่มแน่นอนครับเกาหลีใต้ทีมที่เป็นสุดยอดทีมของเอเชียผ่านเข้าฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย4สมัยติดต่อกันแพ้ไทยเราครับซึ่งมี9คนในสนามเท่านั้นครับว่า โอ้โหแล้วตอนนี้ เสียงเพลงแชมเปี้ยนเอเชียนเกมส์ก็ ทำให้แฟนๆนั้นได้คึกคักนี่ครับโอ้โหแฟนๆก็ร่วมร้องกันเต็มที่นี่แต่ละคนวิ่งกรูกันลงมาจากบนอัฒจันทร์นะครับลงมาตรงเวทีปีเตอร์วิทครับทำได้จริงๆครับ